สวัสดีครับ พบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ FC นะครับ ซื้อหวยให้ลุงพลนะครับ ซื้อตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับ แต่ไม่ได้เจอกันนะครับผม
ตกแล้วลุงจิมมี่นะครับตกที่บ่อนมันคือสิตก
นะ เดี๋ยวเราไปหาลุงพลกันนะครับ
มาเด้อ มาเด้อครับ มาละมนนะครับ
มาแล้ว มาแล้วนะครับผม อ้าว 24 ล้าน
ไม่ มันเสือเยอะมากเลย
บอกอันนี้ FC ซื้อให้
โอ้ย
อันนี้ FC ซื้อให้
ว่าเมื่อวานยังไม่ได้จ่าย วันนี้เอามาอีกแล้ว
อันนี้ของพี่แอฟฟรีนะครับ พี่แอฟฟรีนะครับ
อ๋อ
มอบให้
24 ล้าน
FC นะครับ
ครับผม
FC นะครับที่ส่งมอบให้
นี่ครับ แอฟฟรี แอฟฟรี
แอฟฟรีนะครับ ขอให้เป็น 24 ล้านนะครับ
ครับผม
สาธุ ขอให้เป็น 24 ล้านนะครับ
โอ้ <laughs> ค่อยละเสียว <laughs> เดี๋ยวจะเพิ่มสะบัดเด้อ โอ้โห มันรู้งานมันเสี่ยงมาให้
ไม่มีของอดิศรแล้วครับลุงมน
ของอดิศรวันนั้นไม่อยู่
โอ้
พี่เอาไอ้โต๊ะใหญ่มานี่
มีงานหยังมื้อนี้
เอาโต๊ะใหญ่ไปฝั่ง
อ่ะ ทุกคน
เอาโต๊ะใหญ่ไปฝั่งไอ้พระประธานใหญ่
งานหยังมื้อนี้
แดดมา
ก็รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดบุญใช่ไหม
บ่ อ๋อ โอเค โอเคนะครับผม
นี่นะครับ สงสัยต้องมี ช่วยกันปูเสื่อปูสาดนะ นิกกี้
บุญใหญ่นะครับผม
นิกกี้ก็มาช่วยนะครับ นี่ครับ เออ โต๊ะมันยากเอาไว้ เอาสีฟ้าหรือสีส้ม
นี่คือบรรยากาศรอบนอกบ้านนะครับ ก็เตรียมทำกิจกรรมใหญ่นะครับผม
เอาตัวใหญ่เนี่ยไปให้พระประธานใหญ่นั่งฝั่งนู้น แล้วตัวเล็กมาฝั่งนี้
แต่ก็ไม่ถูกนะแม่ แบบแม่ก็ไม่ถูก
นี่แม่ แม่ อันนี้มันอาจจะฝั่งลง
ยกไปเลย ยกไปเลย เอาตัวสีฟ้าตัวเล็กเอาฝั่งนี้ ยกก่อนก็ได้ เออ
ให้มันตกไปทางหลังหน้า
แม่งามล่ะ
จะงามเนาะ
อันใดบ่เบาบอกเด้อ
เอ้า อะไร
อันใดบ่เบาบอก ก็ทำกิจกรรมนะครับ น่าจะมีพิธีบุญใหญ่นะครับผม
เอาอันใหญ่ไปนู่น
พระประธานฝั่งนี้ เอาตัวเล็กใช่ไหม
ลุงมน แดดมาแล้ว
มาต่อมาเอามาต่อ
โอ้มันสิให้ยกอยู่เอา
นี่
ต้นตัวน้อยนะ
นี่ตัวน้อย
ขยับขยับ
เอาวิออดยังบ่ทันแล้วอยู่ดิ
โอ้ยเจ้ายังมาเริ่มอยู่ป่าน
กินปลาทูน่ะ
ตั้งที่ข้ออยู่ ป้าหรอ ขยับมาขยับมา เดี๋ยวส่ง
ข้างหน้าให้เท่ากันไหม ใช่ป่ะ
บรรยากาศการจัดเตรียมงานนะครับ
โอ้โหขึ้นไหลเลยวะ ฮะ ก็คือ เขาเป็นคนเหตุการณ์เหตุงานดูขึ้นเหงื่อออกไว้เถอะ
ก้อนที่ดิน
โอ้ที่ดินบอก
ติดมาในขาตู้แน่
นิมนต์นิมนต์นิมนต์
ฮะนิมนต์ก่อนเลย
เอาลุงมนต์มอบยัง
มอบแล้ว เอาไม่เห็นเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้เร็วมากเลย
อันนี้เสร็จพิธี
โอเคนะครับ
นี่นะครับผม ก็
ถาดใหญ่มันเป็นไหม
ทำกิจกรรมนะครับ หน้าบ้านนะครับ น่าจะมีการทำบุญพระสวดอะไรสักอย่างนะครับผม
นะครับ
หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
เขาจะปิดข้างล่างมันสวยงาม อาสนะเองผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่รู้จัก อาสนะสงฆ์อ่ะ
เมื่อกี้ก็ แกเป็นเจ้าภาพใช่ไหมครับ
ถึงว่าแกโทรหาอยู่เมื่อกี้ไม่ได้รับสายแกจะสั่งซื้ออะไรไม่รู้
นั่งนี้เหรอนั่งติดกันนี้ได้
เท่าไหร่ครับ7ครับ
เจ็ดน่า
7 องค์
เพิ่นบ่เว้นระยะบ่
รูปครับ
เจ็ดรูป
7 รูป
เจ็ดรูปเจ็ดรูป
ผิดนะหนึ่ง
สอง
สอง
แค่ละสองรูป ได้หก
ศอกครึ่ง
ศอกเครื่องครับได้
องค์ละศอกครึ่ง
เพราะว่าไปยืมไอ้ของย่าหนิงมาอันหนึงก็เลยตอนแรกน่ะเบียดสามอัน
ถาดวางน้ำเครื่องดื่ม ข้างหน้าเวลาประเคนของ แล้วถ้าทำไม่บอกผมตั้งแต่เมื่อวานนะจะได้จัด
สิได้เตรียมการไว้ท่านมันบ่
ทำงานพวกนี้ไม่อยู่แล้วทำเลยมันไม่ใช่นะ
ใช่มันต้องยืมเตรียมของมา รอดูนะครับแม่ผู้ใหญ่เพิ่นได้ยืมอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะครับ
ฝนก็มาแล้วก็ฟังพุ่นนะเมื่อกี้เนี่ย
นะฝนมาแล้ว
ฝนลงเม็ดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ตอนนี้ก็เตรียมสถานที่
เอ้าเฮ้ย
รอ เหลือแค่พวกอาสนะครับผม
พี่เสือโอ้โหไอเดียพี่สุดยอดเลย
ทางเจ้าภาพเพิ่นจะยืมมาหรือเปล่านะครับ อันนี้เราเตรียมรอ คือไม่ได้บอกลุงไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ก็เมื่อกี้ก็
พี่ว่าจะไปนู่นเหรอ
เอาก็รถไปคืนเขาก่อน ไปไหน
ก็เมื่อกี้ก็ได้มอบรางวัลให้แล้วนะครับ พอดี FC โทรมาเมื่อวานนี้นะครับ บอกว่าจะมอบหวยให้ลุงพลนะครับ ชุดสี่ใบนะครับ แต่เมื่อวานลุงไม่ได้คอยนะ ลุงกลับไปก่อนเนาะ ก็เลยมอบเช้านี้นะครับผม
ตรงหัวมุมเอาร่มมากางป่ะครับ ร่มเดี๋ยว
ยังไงก็ขอให้ถูกรางวัลนะครับ จะได้มีโชค
ร่มลุงมนหน่อยแล้วครับ
ร่มลุงมนกับร่มแม่ครับ
เออร่มลุงมนกับร่มป้าคำใสครับ เดี๋ยวค่อยเอามากางนะครับ
กลางแล้วพระตากแดดไม่เป็นไรหรอก
แมน
ไม่ป่วยหรอก
เราไป โอ้โหเพิ่นหนาวได้เนาะบ่เห็นว่าเพิ่น
เป็นประเด็นอีก
บ่
โอ้
พูดอะไรก็ผิดเนาะ
เอามาดามมาแล้ว
ทุกคำเป็นข่าว
ฮัลโหล อย่าไปใส่เชียร์เรื่อง คนติดเรื่องเบิดมือ
ป่า
โอ้ แม่นบ่
มันช่างเป็นใส่เชียร์เรื่องเนาะเจ้านี่
นี่ครับ ก็คือบรรยากาศล่าสุดหน้าบ้านเรานะครับผม
ยายลองมาแล้วนะครับ มาดาม
อันนี้ปูให้พระหรือปูพลเลอ
นะครับ พระนั่งล่างครับ
พระนั่งล่าง เฮานั่งข้างบน
ฆราวาสนั่งบนครับ
เออ
ถูกไหมครับยาย
ถูกใจหลาย
สหายทุกคน
ถูกแล้วเฮ้ย
ถูกใจหลาย
พระนั่งล่าง ฆราวาสนั่งบนครับ
อุ้ย มันช่างว่าลุงพลตลกแต่เช้า
ตลกแต่เช้าครับ ตลกแต่
ก็อันนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นตลกกันไง ที่นั่งเล่นตลกกันไง
ตอนเพลนๆ นะคะ
ไม่เชื่อบอก
เห็นไหม เออ
โอ้ พระสีเหลือง
เออ คืออยู่ได้ครับ สีเหลืองแล้วครับ
ลุงอย่าเครียดเด้อ อย่าพาคอยเครียดได้มื้อนี้
เครียดอะไรคะ
เครียดเรื่องนี้อย่าง
เรื่องอะไรคะ
ไม่พูด
โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีและสวัสดี